สวัสดีค่ะ บุตรแห่งดาวพฤหัสปฏิบัติภารกิจ บอกเล่าเรื่องราวดีๆบนโลกมนุษย์ สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่จะนำเสนอประวัติเกี่ยวกับวัดเก่าแก่วัดหนึ่ง ชื่อว่าวัดเจดีย์ซาวหลังค่ะ ซาวในภาษาเหนือแปลว่า 20 นั่นหมายความว่าจะมีเจดีย์20 องค์นะคะ เขาว่ากันว่าถ้าใครนับเจดีย์ได้ 20 องค์ แสดงว่าแรงปรารถนาจะสมความมุ่งมา่ปรารถนา และก็แสดงว่าเป็นคนมีบุญค่ะ เพื่อนๆพร้อมนับด้วยกันหรือยังคะ ติดตามชมในคลิปได้เลยค่ะ เมื่อ 500 ปี หลังจากพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานแล้ว มีพระอรหันต์จากอินเดียสองรูปได้จาริกเผยแพร่พระพุทธศาสนามาถึงบริเวณนี้ เห็นสถานที่ที่เงียบสงบเหมาะสำหรับบำเพ็ญธรรม จึงใช้เป็นที่พำนักอาศัยปฏิบัติวิปัสสนา และอบรมสั่งสอนพุทธศาสนิกชนในละแวกนั้น จนมีศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนายิ่งขึ้น ในครั้งนั้นพระยามิลินผู้แตกฉานในหลักธรรม ได้มาสนทนาซักถามปัญหาธรรมกับพระอรหันตเถระทั้งสองรูป และมีความประสงค์จะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา พระอรหันต์ทั้งสองรูปได้ใช้มือลูบศีรษะ มีเส้นเกศาติดมารูปละ10 เส้น แล้วมอบให้กับพญามิลิน พญามิลินได้สร้างเจดีย์ขึ้น 20 องค์ แล้วนำเอาเส้นพระเกศาบรรจุในเจดีย์องค์ละเส้น ต่อมาคนทั้งหลายจึงเรียกวัดนี้ว่าวัดเจดีย์ซาวหลัง เจดีย์ทั้ง 20 หลังนี้ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ในสมัยของเจ้าบุญยวาสวงศ์มานิต เจ้าผู้ครองนครลำปาง เสร็จเรียบร้อยเมื่อปีพุทธศักราช 2466 ลักษณะการก่อสร้างเป็นศิลปะแบบผสมผสานระหว่างพม่ากับล้านนา องค์ใหญ่สุดอยู่ตรงกลาง แวดล้อมด้วยเจดีย์อีก 19 องค์ ด้านหน้าของเจดีย์แต่ละองค์ทำเป็นซุ้ม มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ข้างใน ซาวแปลว่า 20 หลังแปลว่าองค์ วัดเจดีย์ซาวหลังแปลว่าวัดที่มีเจดีย์20 องค์ ตั้งอยู่ที่ตำบลต้นธงชัย ห่างจากตัวเมือง 5 กิโลเมตร ตามถนนสายลำปางแจ้ห่ม เป็นวัดใหญ่อยู่กลางทุ่งนา บริเวณวัดร่มรื่นเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ วัดนี้เป็นปูชนียสถานที่สำคัญของจังหวัดลำปาง สร้างแต่โบราณ ทรงคุณค่าทางด้านประวัติศาสตร์และโบราณวัตถุ จากหลักฐานการขุดพบพระเครื่องสมัยหริภุญชัยที่องค์พระเจดีย์ทำให้สันนิษฐานได้ว่าวัดนี้สร้างมานานกว่าพันปี สิ่งที่น่าชมภายในวัดคือองค์พระธาตุเจดีย์ซาวที่มีศิลปะล้านนาผสมศิลปะพม่า ข้างหมู่พระเจดีย์มีวิหารหลังเล็ก ประดิษฐานพระพุทธรูปสำริดปางสมาธิ ศิลปะเชียงแสน ชาวบ้านเรียกว่าพระพุทธรูปทันใจ นอกจากนี้ในปีพ.ศ. 2526 ได้มีชาวบ้านขุดพบพระพุทธรูปทองคำบริสุทธิ์หนัก100 บาท 2 สลึง มามอบให้แก่ทางวัด ซึ่งพระพุทธรูปองค์นี้ชื่อว่าพระแสนแซ่ทองคำ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะสมัยล้านนา ราวพุทธศตวรรษที่ 21 ขนาดหน้าตักกว้าง 9 นิ้วสูง 15 นิ้ว เป็นพระพุทธรูปทองคำองค์แรกที่ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณวัตถุแห่งชาติ การนับพระเจดีย์ซาวให้ครบ 20 องค์นะคะ องค์พระธาตุเจดีย์ซาวหรือเจดีย์ซาวตั้งอยู่กลางวัดเจดีย์ซาวหลัง เป็นหมู่เจดีย์รวม 20 องค์ องค์ใหญ่สุดอยู่ตรงกลาง แวดล้อมด้วยเจดีย์อีก 19 รายล้อมอยู่ด้านข้างและด้านหลังข้างละ 5 องค์ค่ะ ด้านหน้าของเจดีย์แต่ละองค์ทำเป็นซุ้ม มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ข้างใน ลักษณะการก่อสร้างเป็นแบบศิลปะพม่าผสมศิลปะล้านนา เล่ากันมาว่าผู้ที่ไปนมัสการมักจะนับเจดีย์ไม่ครบ 20 องค์ค่ะ หรือบางทีก็นับเกิน 1 องค์ มีตำนานเล่ากันว่าสาเหตุนี้ขึ้นอยู่กับบาปและบุญของแต่ละคนค่ะ หากใครนับเจดีย์ได้ครบ 20 องค์พอดี ถือว่าเป็นคนมีบุญค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ ขอเรียนเชิญทุกๆคนเข้ามานับเจดีย์ให้ครบ 20 องค์ที่วัดเจดีย์ซาวนะคะ สวัสดีค่ะ